สสสสารพลังพาคีจัดงานเดินวิ่งไทยเฮลเด์ลัน2023วิ่งสู่วิถีชีวิตใหม่ชูแนวคิด l a d y t o m o ู o on ก้าวสู่สุขภาพที่ดีไปพร้อมกัน5พฤศจิกายนนี้ที่สะพานพาระราม8และสวนหลวงพระราม8กรุงเทพสนใจสมัครดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook f a n น a g e ไทยเฮลเด์ลัน วันนี้นะครับเป็นการถแถลงข่าวการจัดกิจกรรมเดินวิ่งนะครับไทเคลเดรันวิ่งสูง่วิถีชีวิตใหม่นะครับที่สอส,อสอและสมาพันธ์ชมรมเดินวิ่งแห่งประเทศไทยครับตลอดจนพักทีเรืขอไยหลายส่วนเนี่ยได้จัดขึ้น,นครับปีนี้ถือว่าเป็นการจัดในครั้งที่11นะครับเราจัดกิจกรรมเดินวิ่งงานนี้ขึ้นมาเนี่ยครับก็เพื่อจะเป็น ต้นแบบของการจัดเดินวิ่งนะครับแล้วก็ร่วมรณล,ลงค์สร้างกระแสการมีกิจกรรมทางกายหรือการออกกําลังกายโดยการวิ่งด้วยกันนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่จะช่วยทําให้คนไทยสุขภาพดีนะครับการจัดกจิจกรรมในครั้งนี้นะครับเราจะจัดที่สวนพระราม8นะครับตรงสะพานพระราม8นะครับจัดขึ้นในวันที่5เฤสิิการประมาณ166 นะครับเริ่มจัดงานนี้คือปีหน้านะครับระยะการวิ่งนะครับเรามีทั้งหมด3ระยะครับก็คือระยะ2.5กิโล5กิโลนะครับ10กิโลนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็เชิญชวนให้มาสมัครได้นะครับในระบบการรับสมัครของไทยรัฐน,นะครับก็ระบบสามารถที่จะเปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะจนกว่าจะเต็มโคลต้าของเรา นะครับก็เป็นอีกหนึ่งงานครับที่ทางสสและมูลที่สมาพันธ์นะครับอยากจะจัดให้เป็นงานที่มุ่งไปที่นักวิ่งหน้าใหม่นะครับคนที่กําลังคิดว่าจะเริ่มออกกำลังกายอยากจะเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ดีๆกับกิจกรรมงานวิ่งนะครับได้ลองเข้ามาครับแต่แต่การจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับก็อยากจะแนะนําว่าต้องเตรียมตัวก่อนครับควรจะต้องมีการซ้อมนะครับ แต่เบาไปหาหนักนะครับแล้วก็เข้ามาสัมผัสบรรการร่วมกันนะครับถ้าคนไหนอยากซ้อมครับเราก็มีแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้ซ้อมได้อย่างสมูทแล้วก็มีคนให้คาแนะนำครัแนะนำให้โหลดไปที่เว็บ n t r t i n i n g นะครับ W I N D นะครับ n t r a i n i n g นะครับก็จะมีโปรแกรมในการฝึกซ้อมให้นะครับเราจัดงานนี้ครับเรามุ่งเน้นอ่กอย่างนะคก็คือวางปลอดภัยเช่นการซ้อมเนี่ยนะครจะช่วย ลดโอกาสเสี่ยงนะครับแต่ในขณะเดียวกัน,นครับระบบการจัดการภายในงานเองเราก็จะป้องกันความเสี่ยงนะมีการประชุมพยายบาลน,นะฮะมีการดูแลยอ,ยอย่างดีนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ครับการแก่กิจกรรมที่เราทำเนี่ยต้องการที่จะ เป็นการสร้างกระแสนะครสร้างบรรยากาศแล้วก็สร้างโมเดลต้นแบบนะครับของการจัดกิจกรรมงานเดินวิ่งนะฮะที่มีมาตรฐานนะครับมีราคาที่ไม่แพงนะครับมีลักษณะที่สนุกสนานนะครับดึงดูดใจแล้วก็อยากจะทําทให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสัมผัสแล้วก กลับไปนะครับออกกําลังกายแบบต่อเนื่องไม่ใช่ว่ามาครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับถือว่าเราอาจจะต้องสร้างบรรยากาศชวนชวนคนใกล้ตัวคนในครอบครัวเพื่อนฝูงนะครับมาออกกำลังกายร่วมกันนะครับและในแต่ละปีครับเมืองไทยเราเองเนี่ยก็มีกิจกรรมงานวิ่งเนี่ยเป็นประธานงานนะครับซึ่งถ้ามีความพร้อมร่างกายพร้อมแล้วเนี่ยสามารถที่จะเข้าร่วมได้ทุกๆงานนะครับหรือจะเลือกในรูปแบบที่ตัวเองสะดวกครับการไปรวิ่งในสวนสาธารณะใกล้บ้านนะครับ ตามทางถนนทางที่มีความปลอดภัยเนี่ยเราก็เชียร์ครับเพราะว่าการได้เคลียรนที่ทำใหร่างกายนะครับให้ได้อย่างน้อย150ินาทีสามวั0นาทีต่อสัปดาห์เนี่ยจะถือว่าดีสุขภาพนะครับซึ่งงานวิ่งครับเป็นเพียงหนึ่งรูปแบบนะครับซึ่งเราตั้งใจมากครับกับการจัดสรรงานนี้นะครับเพื่อที่จะทําให้ได้รูปงานที่มีประโยชน์นะครับเป็นรูปแบบที่ดีและที่สําคัญครับทุกคนที่มาร่วมงานจะได้สุขภาพดีกลับไปครับ